ฟื้นแน่นอนนะครับ อันนี้กล้า confirm เพราะว่าปีที่แล้วขาดทุนนะครับปีนี้ต้องกำไรแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดยังขาดทุนอยู่ต้องปิดร้านแล้วนะครับ
ครับ
หลายบริษัทนะครับกำไรกลับมาดีกว่าก่อนโควิดแล้ว แม้ว่าจีนยังไม่เข้ามานะครับโดยอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเซนเป็นต้น
อืม
ในระยะถัดไปจะเริ่มเห็น gross margin ที่ดีขึ้นถึงแม้ว่ารายได้จะไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่เราไม่คิดว่าอย่างนั้น เราคิดว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นด้วย
ไปเขยิบต่อกันที่ร้านอาหารหรือเครื่องดื่มต่อดีครับ คุณเอ็มครับ
เราถัดไปอาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้ครับ
ครับนะฮะ
ครับ เพราะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ฟื้นไหมฟื้นไหม
ฟื้นแน่นอนนะครับ อันนี้กล้า confirm เพราะว่าปีที่แล้วขาดทุนนะครับปีนี้ต้องกำไรแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดยังขาดทุนอยู่ต้องปิดร้านแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับหุ้นในกลุ่มร้านอาหารในประเทศไทยเนี่ยหลักๆก็จะมีที่รู้จักกันก็คือมี MK Restaurant ก็คือหุ้น M นะครับ แล้วก็หุ้น Zen นะครับ แล้วก็ After You นะครับ After You ก็จะเป็นทั้งอาหารด้วยแล้วก็เป็นหุ้น
อืม
MAI ด้วยนะครับ ร้านอาหารนะครับ Q on Q soft ลงอยู่แล้วนะครับ ฝนตกกระหน่ำขนาดนี้คนคงออกจากบ้านได้น้อยกว่า ที่เคยทำได้ใน quarter ที่2นะครับ แต่ คือตาม seasonal เนี่ยมันควรจะ soft ลง แต่เชื่อว่าจะ soft ลงไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วง
อืม
ต้นของการที่คนได้ปลดปล่อยได้ออกนอกบ้านนะครับ มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่ฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมยังไงฉันก็จะต้องออกข้างนอกนะครับ เพราะว่า ฉันอยู่บ้านมานานแล้วนะครับ เพื่อนนัดยังไงก็จะต้องไปนะครับ เพราะเนี่ยมันก็ทำให้ภาพของ
อา
Q on Q ในปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ soft เหมือนทุกปีนะครับ แต่ยังไงก็ต้อง soft แหละนะครับ เพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฝนมันก็มาหนักจริงๆปีนี้ นะครับ ส่วน year on year เนี่ยแน่นอนทุกบริษัทขาดทุนนะครับ ขาดทุนระเนระนาดปีที่แล้วเพราะปีนี้ทุกบริษัทฟื้นมามีกำไรนะครับ เพราะฉะนั้น year on year ดีแน่นอนนะครับ same store sales โตกันเป็นแบบอย่างน้อย 100% นะเพราะปีที่แล้วใน Q3 คือโดนล็อกดาวน์เลย นะครับ
อืม
Q1 เนี่ยดีมากนะตอนปีที่แล้วทุกคนคาดหวังว่าจะดีพอ
ครับ
Q2 ก็เหี่ยวเพราะเจอการระบาดรอบใหม่ Q3 ก็คือล็อกดาวน์เลยจ้ะมันเนี่ยก็เลยทำให้ฐานปีที่แล้วต่ำนะครับ
อืม
quarter ที่3ดีแน่นอนนะครับ year on year นะครับ ส่วน quarter ที่4ดีกว่า quarter ที่3ทั้ง Q แล้วก็ year นะครับหลายบริษัทนะครับกำไรกลับมาดีกว่าก่อนโควิดแล้ว แม้ว่าจีนยังไม่เข้ามานะครับโดยอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเซนเป็นต้น
อืม
เซนเนี่ย
ครับ
รายได้ปีนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ 3,400 นะครับ ครึ่งปีแรกก็ทำไปได้ 1,500 1,600 แล้วนะครับก็
ครับ
ครึ่งปีหลังปกติก็จะเป็น high season นะครับมันก็ทำให้ภาพที่เขาตั้งไว้ 3,400 น่าจะทำได้ แต่ถ้าเกิดเขาทำได้สัก net margin 5% เหมือนที่เขาทำได้ในครึ่งปีแรกเนี่ย มันก็ 150-160 ล้าน มันคือกำไรมากกว่า ประมาณ มากกว่าตอนที่โควิดอีกตอนก่อนโควิดอีกนะครับ
ครับ
มากกว่าหรือเท่ากับก่อนโควิดแล้วนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยมันมากกว่าโควิดแต่ครึ่งแรกมันน้อยกว่าตอนก่อนโควิดมันก็ weight กันก็คือเท่ากับก่อนโควิดแต่ปีหน้าเนี่ย จะกลับมาดีกว่าตอนก่อนโควิด ซึ่งมันก็จะสะท้อนได้ในราคาหุ้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นของตัวเซนตอนนี้เนี่ยก็ พุ่งขึ้นไปทำ ระดับสูงกว่าตอนก่อนโควิดแหละสำหรับตัวเซนนะครับอันนี้ก็คือมันก็อธิบายได้แล้วก็ผมก็เชื่อว่ายังไปต่อได้แต่เพียงแต่ว่าหุ้นขึ้นมาเยอะก็อาจจะรอให้มัน soft ลงมาหน่อย นะครับส่วน AU นะครับ AU After You ร้านขนมหวานตอนนี้ไปห้างเริ่มเห็นคนต่อคิวอีกแล้วนะสำหรับ After You
ครับ อืม อาๆ ใช่ๆๆ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือน signature ของประเทศไทยนะครับ Q3 soft ลง
อืม
Q on Q เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เจอฝนแต่ Year on Year ปีที่แล้วขาดทุนเหมือนกันก็น่าจะพลิกว่ามีกำไร แล้วก็ Q4 จะกลับมาเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนะครับแต่ว่าในเรื่องของถ้าถามว่าปีหน้าจะกลับมาเท่ากับก่อนโควิดได้ไหม After You อาจจะยังไม่ได้กล้าฟันธงขนาดนั้นนะครับแต่รายได้มั่นใจว่าจะกลับมาก่อนโควิดได้นะครับแต่ด้วยความที่
อืม
portion หรือสัดส่วนรายได้เนี่ยมันแตกต่างกันนะ product mix มันเปลี่ยนไป นะครับเดิมเนี่ยธุรกิจเขามาจากขนมหวานในร้านทานในร้านแน่นอน
ครับ
margin มันดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยทานในร้านก็ยังมีอยู่แต่มันมี delivery เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง delivery มันมีต้องจ่ายค่า GP มันก็ทำให้ gross margin มันลดลงนะครับ
อืม
มีมิกะคาเฟ่นะครับมิกะคาเฟ่จะเน้น volume gross margin จะสู้
ครับ
After You ไม่ได้เพราะฉะนั้น portion ของมิกะคาเฟ่ที่เพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ ในแง่ของตัวคูณเนี่ย
ครับ
นะครับหรือ margin เนี่ยมันดูลดลงแต่ amount มันจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วได้แต่ว่า margin มันจะลดลงถ้าเกิด สัดส่วนของมิกะมันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเดิมเขาเคย ถือว่ารายได้มัน 1,200 มาจากร้าน After You อย่างเดียวแต่ว่า 1,200 ใหม่ปีหน้ามาจาก
ครับ
After You แล้วก็มิกะ นะครับมันก็เลยทำให้โอเครายได้เท่าเดิมแต่ว่ากำไรอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเติบโตสูงถ้าเทียบกับปีนี้นะครับสำหรับปีหน้าสำหรับตัว After You ราคาตัวนี้ก็ถือว่าลงทุนได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือหุ้นตัวนี้เนี่ย
ครับ
เทรดด้วย PE สูงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะรอไป PE 10-20 เท่ามันก็คงไม่มีจังหวะได้ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
หุ้นที่เคยเทรด50 เท่า PE 30 เท่าผมว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มันเคยเทรด 50วันนี้30หรือต่ำกว่า30
ครับ
เท่าก็ถือว่าน่าลงทุนได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือตัว
ครับมิ
After You
ครับมิกะคาเฟ่ของ After You ผมเห็นเขาเป็น shelf อะเป็นซุ้มน่ะอยู่ที่ปตทเห็นนะเวลาออกไปต่างจังหวัดอะนะครับมิกะคาเฟ่อ๋อเป็นของ After You นี่เองนะครับคุณเอ็มครับถ้าให้เลือกหุ้นเด่นในกลุ่ม ร้านอาหารแค่เพียงบริษัทเดียว คุณเอ็มเลือกใครครับเนี่ย ขอหนึ่งเดียว
อ๋อหมายถึงว่าร้านอาหารใช่ไหมครับ
อา ร้านอาหารเนี่ยครับ
ถ้าเกิดผมชอบถามว่าผมชอบร้านอาหารไหนผมชอบ MK Restaurant ครับ ตัว M
อืม
นะครับ
ครับ
คุณยุทธนาลองดูกราฟย้อนหลังตั้งแต่ตอนก่อนโควิดสิครับระหว่างเซนกับ M เนี่ยมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ M เนี่ยเหมือนจะขึ้นมานะ ขึ้นมาเยอะนะเมื่อสัปดาห์นี้นะครับแต่ลองดูย้อนหลังไปสัก 4-5 ปีเนี่ยจะเห็นว่าราคามันยังห่างไกลจากก่อนโควิดค่อนข้างเยอะ นะครับ
อืม
ก่อนโควิดเนี่ยมาอยู่สัก 70-75 บาทนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง60 บาทเลยนะครับ ใช้กราฟวีก็ได้ครับ
อืมๆ ครับ
นะที่ลงมาแรงๆก็คือโควิดนะครับแต่ก่อนโควิดคือ 70-75 บาท นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มขึ้นแรงนะสัปดาห์นี้แต่ว่าโอ้โหมันยังห่างไกลจากความว่าปกติ ภาวะปกติค่อนข้างมาก PE ก็ยังต่ำนะครับแต่ถามว่าโอเคมันก็ต่างจากเซนตรงที่ว่าเซนเขากลับมาดีกว่าโควิดแล้วตอนนี้แต่ว่า
ครับ
M เนี่ยยังกลับมาไม่ปกติแต่มันก็เกือบปกติมากแล้วนะครับคือยอดทานอาหารในร้านเนี่ยแบรนด์หลักๆของเขาคือ
ครับ
MK ใช่ไหมครับยาโยอิแล้วก็แหลมเจริญนะครับ
อืม ครับ
MK ตอนนี้กลับมาแล้ว 90% นะครับและ ยาโยอิกลับมาแล้ว 90% นะครับณวันที่การท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมาก็มา 90% แล้วส่วนแหลมเจริญอันนี้คือ
อืม
ลูกค้าก็คือคาดหวังจีนนะครับซึ่งณวันที่จีนไม่กลับมาเนี่ยตอนนี้กลับมาประมาณสัก
ครับ
70% แล้วนะครับมันก็เลยทำให้ average เนี่ยปีนี้อาจจะกลับมาสัก 70-80% ของก่อนโควิด ส่วนปีหน้าเรามองว่าจะกลับมาได้สักประมาณสัก
อืม
90% นะครับ
ครับ
90% เพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็เราให้ 68 บาทผมมองว่าราคาหุ้นเนี่ย ก็ควรที่ต้องขึ้นไป แถวๆสัก 63-65 บาทเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะ
ครับ
ให้มันตอบสนองกับผลประกอบการที่มันฟื้นตัวมาสัก 90% ของก่อนโควิด
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีแล้วก็มีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นถ้าเกิดจีนเนี่ยปล่อยนักท่องเที่ยวออกมามากขึ้นนะครับแหลมเจริญเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการจากตัวถ่วงจะเป็นตัวเร่งในการเติบโตเลยในปีหน้านะครับเพราะจีนเองก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วคงไม่ได้คลี่คลายหรือ ปล่อยมา 100% นะครับแต่ว่าก็เริ่มผ่อนปรนนะครับในการเดินทางออกนอกประเทศและกลับเข้าประเทศก็จะเห็นว่าเริ่มที่จะให้ควอรันทีนน้อยลงจาก10วันเหลือ7วันซึ่ง7วันนี้ก็เป็น2วันอยู่โรงแรม5วันอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันก็จะจูงใจให้คนกล้าออกมา
อืมๆ
นอกประเทศมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จากเดิมที่เคยต้องควอรันทีน10วันสมมติว่าไทยปล่อยให้มาได้30วันก็เหลือเที่ยวแค่20วันก็ต้องกลับบ้านเขาในแง่ของคนที่มาเที่ยวหรือคนที่ทำธุรกิจมันอาจจะดูว่ามัน
อืม
ยังน้อยเกินไปกลับไปต้องเสียเวลาอีก10วันในควอรันทีนอีกนะครับกับตอนนี้เนี่ยนะครับเหลือแค่7วันเอาจริงๆก็คือควอรันทีนจริงๆเนี่ยมาสักแค่2วันนะเพราะอีก5วันอยู่บ้านมันก็จะจูงใจคนออกมากขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
นะครับแล้วก็ตัวสายการบินที่ใหญ่ที่สุดของจีนเองเนี่ยก็จะเริ่มเปิด
ครับ
route มาประเทศไทยมากขึ้นนั่นก็แปลว่ามันมี demand ที่รออยู่ค่อนข้างเยอะทำให้เขาที่จะเริ่มที่จะบินมากรุงเทพมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับณวันนี้ผู้ประกอบการไทยต้องเรียกได้ว่า ต้องชื่นชมนะว่าปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับและคนไทยเองก็บริโภค
ครับ
ในประเทศค่อนข้างเยอะด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ต่อให้ไม่มีการท่องเที่ยวหรือการท่องเที่ยวยังฟื้นไม่เต็มที่จีนยังไม่กลับมาเนี่ยกลายเป็นว่ารายได้ในร้านอาหารเนี่ยกลับมา 80-90% กันหมดแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ตัวอีกอันหนึ่งที่จะช่วยให้ margin ดีก็คือเรื่องของการใช้ robot นะครับมากขึ้นลดคนน้อยลงนะครับซึ่งอันนี้ทำมาอย่างต่อเนื่องและอีกอันหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้จากการปรับขึ้นราคาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ขึ้นราคาตามราคาวัตถุดิบแต่ตอนนี้ราคาวัตถุดิบเริ่มปรับลงไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนานาเริ่มปรับลงนะครับมันก็เลยทำให้ในระยะถัดไปจะเริ่มเห็น
อืม อืม
gross margin ที่ดีขึ้นถึงแม้ว่ารายได้จะไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่เราไม่คิดว่าอย่างนั้นเราคิดว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่นะครับก็เลยเลือก
อืม ครับ
M เป็นตัวหลักครับผม
ครับ แชมป์กลุ่มอาหารก็คือ M ก็คือ MK Restaurant นะครับหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยแนะนำซื้อ M และเลือก M เป็นหุ้นเด่นที่สุดในกลุ่มร้านอาหารนะครับ เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า
ครับ
68 หรือ 68 บาท 50 สตางค์ครับคุณ M
68.50 ครับที่เราให้ไว้
นะ เป๊ะๆนะ 68 บาท
ครับ
50 ก็เท่ากับว่าเหลือแก็บประมาณ 10 บาท ถ้าเทียบกับราคาในกระดานณขณะนี้นะครับนี่คือ M นะ
อือฮึ ครับผม
ถ้าให้เลือก
ครับ
ถ้าให้เลือก 2 บริษัทเนี่ยจะต่อด้วยเซนหรือว่าจะต่อด้วย After You ครับ คุณ M
ถ้าคือจริงๆแล้วผมอะชอบเซ็นเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาเยอะ
อืม
ถ้าเกิดถามความชอบเนี่ยเซ็นอาจจะเป็นอันดับที่2แต่ถ้าเกิดดูราคาหุ้นประกอบด้วยแล้วเนี่ย
อ๋อ
AU อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าตอนนี้ นะครับ
อืม
เซ็นรอ soft ลงมาหน่อยนะครับ
ครับ
รอพักลงมาหน่อยนะครับ
อ๋อเซนก็ชอบแต่ว่าราคามันขึ้นมาเยอะไงใช่ไหม <chuckles> ต้องย่อก่อน
ใช่ครับ
นะ
ครับ
ส่วน After You กำลังจะตั้งหลักแถวๆเส้น10วันเส้น5วัน
ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับ
ครับเดี๋ยว After You เนี่ยเขาจะมีเปิดสาขาที่2ที่ฮ่องกงด้วยนะครับแล้วก็
อืม
อยู่ระหว่างดีลกับแฟรนไชส์ซีอีกรายหนึ่งใน CLMV ซึ่งยังไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร
ครับ
นะครับแต่ให้ผมเดานะผมเดาว่าน่าจะเป็นกัมพูชานะครับซึ่งกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม
ของไทยอะไรไปก็ขายดีนะครับ
ครับอืม
อเมซอนเอยหรือว่า
นะครับ
Mango Tango หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปที่นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีครับ
ครับ ชมย้อนหลังหลักสูตรของ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นใน 11 หลักสูตรของเราก็เชิญนะครับ ถ้าสนใจก็สแกน QR Code ครับ สแกน QR Code อย่างเดียวเลยนะครับ สแกน QR Code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตร เสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ